สวัสดีครับ ผมเต้เล Channel วันนี้อยู่กันในสรุปเนื้อเรื่องเกม Du lac & Fey Dance of Death ใครไม่เคยได้ยินชื่อเกมนี้มาก่อนก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะเกมมันเพิ่งวางจำหน่ายเมื่อต้นเดือนเมษายนปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา เกมมันจะเกี่ยวกับการสืบหาตัวฆาตกรแจ็คเดอะริปเปอร์ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โดยคู่หูที่เป็นอดีตอัศวินโต๊ะกลมของกษัตริย์อาเธอร์ชื่อดูแลกกับแม่มดที่โดนคำสาปจนกลายเป็นสุนัขชื่อเฟย์เนื้อหาจะเป็นยังไงไปฟังกันเองคำเตือนคลิปนี้ spoil เนื้อเรื่องทั้งหมดของเกมอยากเล่นเองเข้าใจเองปิดคลิปได้ เรื่องราวทั้งหมดจะเริ่มต้นเมื่อกษัตริย์อาเธอร์ได้ก่อตั้งกองกำลังของเขาขึ้นที่ปราสาทคาเมลอตโดยมีกลุ่มอัศวินโต๊ะกลมและทหารคอยให้การสนับสนุนเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามทั้งหลาย หนึ่งในอัศวินโต๊ะกลมที่ได้รับการยกย่องว่าเก่งกาจและกล้าหาญที่สุดคือเซอร์แลนสลอตดูแลกซึ่งคอยรับใช้กษัตริย์อาเธอร์มาอย่างยาวนาน วีรกรรมที่แลนสลอตทำไว้ สร้างความประทับใจให้ราชินีกวินเนเวียมาก สุดท้ายราชินีได้สารภาพความรู้สึกกับแลนสลอตแม้จะเป็นเรื่องผิด ฝ่ายแลนสลอตก็ไม่ได้แสดงท่าทีจะล่วงเกินราชินีแต่อย่างใด และสาบานว่าเขาจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับชั่วชีวิตของตัวเอง อย่างไรก็ตามความลับนี้ได้ล่วงรู้ไปถึงหูของมอร์กาน่าเลอเฟญาติของกษัตริย์อาเธอร์ที่ถูกขับไล่และมุ่งหมายจะชิงบัลลังก์แห่งคาเมลอตมาให้ได้ มอร์กาน่าใช้เวทมนต์ของเธอทำให้กษัตริย์อาเธอร์เชื่อว่ากวินเนเวียและแลนสลอตมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง จนนำไปสู่คำสั่งขับไล่ราชินีกับเพื่อนรักของเขาออกจากคาเมลอตไปตลอดกาลหลังจากนั้นมอร์กาน่าได้เรียกมังกรออกมาโจมตีปราสาทคาเมลอตที่กำลังระส่ำระสายจากการสูญเสียกำลังรบเช่นแลนสลอตเธอเกือบจะได้กลายเป็นราชินีแห่งคาเมลอตแต่อย่างไรก็ตามแลนสลอตได้ย้อนกลับมา ต่อสู้กับมังกรของมอร์กาน่าจนทั้งคู่เสียชีวิตไป เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงในฐานะอัศวินของตัวเอง ขณะเดียวกันเมอร์ลินก็ได้ปรากฏตัวเพื่อลงทัณฑ์มอร์กาน่าและสาปเธอให้กลายเป็นสุนัขนับจากนั้น อีกทั้งเวทมนต์ของเมอร์ลินยังส่งผลให้แลนสลอตกลับมามีชีวิตและกลายเป็นอมตะ นับตั้งแต่วินาทีนั้นแลนสลอตสาบานว่าเขาจะดำรงวิถีทางอัศวินที่เขาเชื่อมั่น นั่นคือกำจัดความชั่วร้ายและปกป้องผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือ ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ แลนสลอตกับมอร์กาน่าได้ออกตามหาพ่อมดเมอร์ลิน เพื่อหาทางถอนคำสาปของทั้งคู่ เบาะแสของเมอร์ลินได้พาพวกเขาเข้าไปพัวพันกับผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อแมรี่เจนเคลลี่ รวมถึงเหตุการณ์สะเทือนขวัญซึ่งเกิดขึ้นโดยแจ็คเดอะริปเปอร์ฆาตกรต่อเนื่องที่ลงมือฆ่าหญิงขายบริการและยังคงลอยนวลอยู่ในขณะนี้ ระหว่างการสืบสวนหาตัวแจ็คเดอะริปเปอร์แลนสลอตกับมอร์กาน่าค้นพบว่าสาเหตุเบื้องหลังการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมบางอย่าง โดยเหยื่อก่อนหน้านี้ล้วนเป็นเครื่องสังเวยของฆาตกรทั้งสิ้น หลังจากนั้นมอร์แกน่าและแลนสลอตได้รู้ว่าแมรี่มีความสามารถในด้านเวทมนต์และเห็นนิมิตบางอย่างเกี่ยวกับเมอร์ลิน แต่แมรี่ยังไม่ยอมรับเรื่องที่เธอมีพลังและสามารถสื่อสารกับมอร์กาน่าในร่างสุนัขจนตัดสินใจฉากหลบไป อย่างไรก็ตามแมรี่ได้เห็นนิมิตเกี่ยวกับแจ็คเดอะริปเปอร์อีกครั้ง ก่อนจะกลับมาหามอร์กาน่าและขอให้เธอช่วยสอน วิธีเพ่งสมาธิในนิมิตเพื่อหาตัวฆาตกร ต่อมาแลนสล็อตค้นพบว่าเรื่องราวของเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ตำนานกล่าวไว้ แลนสล็อตได้หลักฐานบางอย่างและคาดคั้นเอาคำตอบจากมอร์กาน่าจนได้ความจริงว่าเดิมทีเป็นเขาเองที่ตกหลุมรักราชินีกวินเนเวีย ประกอบกับการที่มอร์กาน่าต้องการจะทำลายอาเธอร์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เธอจึงมอบสร้อยคอสำหรับเปลี่ยนรูปร่างให้แลนสล็อตเพื่อให้เขาปลอมตัวเป็นอาเธอร์ และเข้าไปหลับนอนกับกวินเนเวีย หลังจากนั้นมอร์กาน่าได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับอาเธอร์ทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันจนสุดท้ายแลนสล็อตตัดสินใจฆ่ากษัตริย์ของตัวเอง ขณะที่องครักษ์ของอาเธอร์ก็ได้สังหารแลนสล็อตอีกทีเพื่อแก้แค้นให้ราชาของพวกเขา มอร์กาน่าเผยความในใจว่าเธอแค่ต้องการให้อาเธอร์กลายเป็นกษัตริย์ที่สิ้นหวังจนถูกปลดจากตำแหน่ง เพื่อที่เธอจะสามารถกลับมาอยู่ที่คาเมลอตได้ แต่เมื่อเรื่องราวมันเลยเถิดไปถึงขนาดนั้น มอร์แกน่าจึงอยากให้แลนสล็อตเจ็บปวดโดยการชุบชีวิตเขาขึ้นมาเผชิญหน้ากับความจริง แต่ผลกระทบจากเวทมนต์ทำให้แลนสล็อตสูญเสียความทรงจำทั้งหมด มอร์กาน่าต่อสู้กับเมอร์ลินและพ่ายแพ้จนถูกสาปรวมถึงสูญเสียเวทมนต์ เธอจึงช่วยดูแลแลนสล็อตจนกระทั่งเขารู้ความพอจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น เธอแต่งเรื่องให้ตัวเองเป็นผู้ร้ายที่ทำให้คาเมลอตล่มสลาย และยกย่องให้แลนสล็อตเป็นวีรบุรุษนับจากนั้น เมื่อทุกอย่างถูกเปิดเผยแลนสล็อตก็ไม่สามารถยอมรับความจริงได้จนหายตัวไป อีกด้านแมรี่หาตัวคนที่น่าจะเป็นฆาตกรจนพบโดยใช้นิมิตของเธอ ซึ่งคนคนนั้นคือชายคลั่งศาสนาในโบสถ์ที่ดูเหมือนสติไม่สมประกอบ ขณะที่แลนสล็อตกับมอร์กาน่าตามมาถึง ทั้งสามช่วยกันจนสามารถจัดการชายคนนั้นได้ เมื่อเรื่องทุกอย่างจบลงมอร์กาน่าเสนอเงินให้แมรี่ ซึ่งเธอสามารถเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่กับลูกสาวได้ แต่ระหว่างที่แมรี่กำลังเตรียมตัวเพื่อออกเดินทาง เธอกลับถูกฆ่าด้วยฝีมือของฆาตกรที่แท้จริง นั่นคือน้องสาวของชายคลั่งศาสนาที่ทั้งสามสังหารไป หลังจากนั้นแลนสล็อตกับมอร์กาน่าได้ตามฆาตกรทันที่ท่าเรือ อีกฝ่ายสารภาพว่าเธอใช้เวทมนต์ของตัวเอง ในการรักษาอาการป่วยของพี่ชาย จนพลังชีวิตเธอเสื่อมลงและจำเป็นต้องสังเวยชีวิตผู้บริสุทธิ์เพื่อเติมเต็มพลังเวทมนต์ของตัวเองอีกครั้ง มอร์กาน่าโกรธมากที่แมรี่ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมทำให้เธอกระโจนเข้าใส่ฆาตกรจนฆ่าอีกฝ่ายเพื่อแก้แค้นให้แมรี่ มอร์กาน่าได้รับบาดเจ็บจากมีดของฆาตกร ก่อนจะขอให้แลนสล็อตดึงมีดออกจากตัวของเธอ อย่างไรก็ตามมีชาวบ้านบังเอิญผ่านมาเห็นเหตุการณ์นี้ และเข้าใจผิดว่าแลนสล็อตเป็นฆาตกรที่ลงมือสังหารแมรี่ทำให้ทั้งคู่รีบหลบออกจากที่เกิดเหตุ จากนั้นคดีของแจ็คเดอะริปเปอร์ก็กลายเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบัน ขณะที่แลนสล็อตกับมอร์กาน่ายังคงออกค้นหาเมอร์ลินเพื่อถอนคำสาปให้ตัวเอง ข้อมูลเสริมเล็กน้อย แมรี่เจนเน็ตเคลลี่หรือแมรี่เจนเคลลี่คือเหยื่อคนที่ ห้า และเป็นเหยื่อรายสุดท้ายของแจ็คเดอะริปเปอร์ที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องเกม Du lac and Fey Dance of Death เป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวผมชอบงานภาพแบบนี้นะ ค คล้ายเกม Black Mirror ที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้ จบแบบมีปมทิ้งไว้แต่จะมีภาคต่อหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เพราะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า gameplay โคตรจะน่าเบื่อ ขณะที่เนื้อเรื่องก็ dark พอสมควร อีกอย่างกระแสเกมนี้เงียบมากเรื่องรายได้ไม่ต้องพูดถึง เช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ตามสบาย เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีผู้ชมทุกท่าน